สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Avatar Star ครับ อ่า เกมนี้จะมี สาม อาชีพ นี่ครับ Guardian จะมีปืนกล ธนู แล้วก็ปืนพกนะครับ อาชีพที่สองเป็น Logger จะมีบาซูก้า ปืนกล แล้วก็โล่นะครับ เป็นตัวแท้ง อาชีพที่สามเป็น Assassin จะมีมีด มีปืนพก แล้วก็มีปืน sniper นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอาชีพ Logger ให้ดูนะครับ เริ่มเกมเลย จะมีสามโหมดให้เลือกนะครับ เกมนี้ โปรดรอสักครู่ เกมนี้เราจะสามารถแต่งหน้าตาตัวละครในแบบที่เราต้องการเองได้นะครับ มันจะมีภารกิจตอนเลเวลสาม ตอนนี้เราก็หาห้องอยู่นี่ครับ เจอห้องแล้ว ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการรอผู้เล่นอื่น ที่เชื่อมต่อเข้ามาในห้องนี้ครับ ห้องนี้จะมีฝั่งละแปดคน ก็จะมีสามอาชีพรวมกันไปเกมนี้จะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ เป็นเกมยิงปืน ลุยเลย วิธีเล่นนะครับ ฆ่าฝ่ายตรงข้าม ไม่ไง ตายไปหนึ่งศพ ไหนไหนไหนอีกใจ ตรงนี้เป็นฐานศัตรูครับ เกมนี้ต้องใช้ทักษะสูง สักหน่อยนะครับ ที่หนึ่งเลย หลอยดาบหลอยดาบที่เห็นเป็นตัวสีเขียวๆนี่คือผมติดพิษจากอาชีพ Assassin นะครับ มันเป็น skill เสริม นี่ headshot คร่าวๆนะครับ เอ่อผมก็ขอจบการ cast เกมเพียงเท่านี้นะครับ Lean Canvas ของเกม Avatar Star ก็คือ กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของผมจะเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชน รวมไปถึงผู้ผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ปัญหาที่พบก็คือจะมีโปรแกรมโกง แล้วก็บั๊กเกม เอกลักษณ์ของเกมนี้ ตัวละครมีความน่ารัก และเราสามารถสร้างตัวละครที่เราต้องการได้ มีความน่าสนใจมีอาชีพที่แตกต่างจากเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปนะครับ ทางแก้ปัญหาผู้เล่นต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผู้เล่นอื่นที่ร่วมเล่นเกมกับเราด้วยกันครับ แล้วก็ฝ่ายผู้บริการควรอัปเดตหรือรับฟังปัญหาจากผู้เล่นที่แจ้งปัญหาต่างๆเข้ามา ช่องทางการโปรโมทนะครับ โปรโมททางเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อให้มีคนรู้จักอย่างกว้างขวาง หรือไม่ก็ตั้งบูธจัดงานตามงานเกม มีเทคนิคในการเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้า รายได้นะครับ รายได้ที่จะมาจากผู้เล่นและสปอนเซอร์ผู้สนับสนุน เช่น ผู้เล่นเติมเงินเพื่อซื้อของไอเทมพิเศษ เงินทุนต้นทุนมาจากนักลงทุนและผู้สนับสนุนนะครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญของเกมนี้ก็คือ การโปรโมทและระบบเกมที่น่าสนใจ ข้อได้เปรียบของเกมเราก็คือเล่นง่ายเนื้อหาไม่เยอะสนุก เป็นเกมที่ดูแล้วน่าเล่น ครับข้าพเจ้าก็ขอจบการนำเสนอ Lean Canvas ของเกม Avatar Star เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ